สวัสดีค่ะ เจ้อ้วนพาเพลินค่ะมื้อนี้เฮากลับมาอยู่บ้านป้ารุนเนาะจ้ะบรรยากาศยามแลงเนาะจ้ะนี่ บรรยากาศตอนแลง
เมื่อไรก็ว่า
นี่ร้านป้ารุนค่ะ มื้อนี้เฮากลับมาป้าแจ๋วเพิ่นเลี้ยงเนาะจ้ะนี่ สวัสดีครับหน่อยลูก
บ่ได้งานบ่เฝ้า
จ้ามื้อนี้น้องๆก็เป็นคนย่าง
กับเบิ่งงานบรรยากาศก็เริ่มตกแล้ว
ย่างอย่าเห็นใหม่เด้อ
ถามเรานำเราเนาะ
ถามเนี่ย
บ่มีเฮาก็เฮ็ด
ถ้ามันสุกก็ยกมานี่เด้อนี่นี่นี่ยกมาใส่จานนี่
มือ
อันไหนสุกแล้ว
บ่งานบ่เฝ้า
นี่นะจานนี่
เออถามเบิ่งดีๆก่อนคันงานบ่เฝ้าถึงเฮ็ดก็ได้ คือไปเฮ็ดเขาเดียว
พูนป้าแจ๋วกับน้องเขียดไหลสดอยู่ทั้งปุ่นจ้าป้าแจ๋วกับน้องเขียด
คุยกันก่อนคุยบ่ได้
ไล่สดอยู่ค่ะ
บ่ได้เอาไปครับ
800 ท่านนะคะ
เดี๋ยว
สุกแล้ว
เดี๋ยวไปอีกแจ้งแจ้งแจ้ง
ทีมสร้าง ลุงเคนกับทีมสร้างนะจ้านี่ จ้าสวัสดีค่ะ
อันก็บอลคอมากินอ่ำ
มื้อนี้เจ้อ้วนปล่อยให้น้องๆย่าง
อย่าใหม่เด้อลูก
เอาใหม่ๆแบบคุณป้าแจ๋วเด้อ พากันเฮ็ดหยังนี่
น้องเนี่ยเอิ้นเอานกจ้า
โอ้เอิ้นเอานก
เอิ้นเอานก
ใส่ละนกปูนปูน บรรยากาศก็ดีดีเนาะ
นกนกมาหาน้องแน่จ้ะ อุ้ยคุณละคุณคุณ เฮ้ยอ่อนซ่อนนกค่ะ
เออ
โอ้ขอแน่
โอ้ เอิ้นก็บ่มาแล้วหนู
มาหาน้องแน่
เอิ้นก็บ่มาแล้วพูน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 
คุณคุณคุณ เยอะจังเลย
คุณละ
หนูเห็นไหม
บรรยากาศก็กำลังฝนกำลังค่ำว่าซั่นกำลังฝนตกว่าซั่น
โอ้ยอยากได้
ได้ได้
อยากได้
โอ้
คุณแล้ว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 อยากได้
โอ้ยบรรยากาศดีคักเนาะจ้าเดี๋ยวนี้ เบิ่งเนี่ยล่ะจ้านี่ โอ้ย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 เหงือกซะเนาะ
หนูอยากได้หนูอยากได้
นี่ค่ะนี่
สวัสดี FC หรือยังคะ
พูนจ้า
เดี๋ยวแม่ข้าวก็มาหับลูก เดี๋ยวคุณแม่
ยัง ยังถูกความเด้อหำ
เนี่ย
มันเริ่มไหลแล้วเราต้อง
คันมันหลายกับพ่อซะก่อนลูก
กินบ่ทันลูก
เออเดี๋ยวสักอย่างก็ได้ลูกอันทำมันอันเย็น
เออ มันเย็นมันสิบ่แซ่บค่อยย่างค่อยกินไป
ยกคนยังอีกเป็นกินนี่
โอเคใส่จานเฮา
เออขีบใส่จานเฮาแบ่ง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 ใส่จาน
ดูแล้วค่ะพวกอีทีกำลัง
อีเทียนเนี่ยผ้าตา
อืม
ฟังเสียงเอาว่าแต่
เออ
ตรวจแล้วจ้ะนะ
คนพาตัดตาคนบ่เห็นหู
เขาปิดตาไว้ทั้งสองข้าง
เป็นเดือนแล้วที่เป็นในเรา
ประมาณ2 อาทิตย์ มั้งเพิ่นว่า
เดี๋ยวพี่ตัวตรงนี้
อืม
นี่แหละผู้ต้นน้ำให้ก็ได้
บรรยากาศ
ปุ่น
ร้านป้ารุนหน้าบ้านน้องเกดแม่จ้าน้องเกดไปที่หน้าบ้าน
คุณหนูเพิ่นอันอยากลงยาง โอ้อ้ายบ่ได้ไปเล่นน้ำเลย
นี่บอก
อ้ายค่ายางกุ้งอยู่
เออโกดีว่ะ
หืม อ๋อโกกิ
ญาติหน้าเตาเดีย
พุ่นนะ พี่โกกิก็มาจ้าพุ่น พี่โกกิมาสั่งน้ำบ่ โกกิมากินย่างกุ้งน้ำกันเด้อ กุ้งเผา
ขนมปังป้ารุนไปขายขนมปังแม่
อุ้ย อันนั้นตาไม่ได้ไปกับแม่หรอคะ
ไม่ได้ไปค่ะเอาอยู่กับป้าค่ะ
น้องโกกิกับเฮาก็ออกมาจ้าน้องตาลน้องน้ำตาลน่ะออกมาตามวังแรงนี่แล้ว
เอาเขียงมาซอยที่ละอันนี้ไปอัน เขียงนั่นซอย
คุณแม่มาแล้วค่ะลูกหนูคุณแม่มาแล้วค่ะ พอเอาคุณแม่เลยไปอาบน้ำจังมาใหม่ เอาพ่อแม่
<laughs> ป้าแจ๋วก็ได้ จะควักรถไผ
หนูจี
อ๋อ ป้าแจ๋วหลงรถแล้วแพ้วเผาขี่รถเบนซ์ไปได้อล่ะ
แค่ขนมปังแน่เจ้อ้วน
จ้า เออ นี่ค่ะอันน้องๆก็มาคบกันเบิดทุกคนอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่กับกี้ขายขายขายซื้อซื้อ
ไอ้หยัง
เอาแบบว่าขายแบบตรงไปตรงมาไง
ใช้ตัวบ่
ขายแล้วก็ซื้อขาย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 ดีขายขายขายซื้อค่ะซื้อ
ขายตัว เออ อย่าขายอย่าขายเฝ้าซื้อติ
ค่ะ จ้า
ป้าแจ๋วเป็นหยังของหันเน็ตบ่ดีสมอ
โอ้ยมันคอมเมนต์บ่ขึ้น
อืม
คอมเมนต์บ่ขึ้น
ปลารุ่นกับคำแล้วก็ยังมีลูกค้าอยู่เนาะจ้านี่
ลูกค้าเพิ่นนั่นเรากินหลอกคำ
ลูกค้าใกล้ๆบ้านฟัง คนละฟังทางกัน
แล้วฟังข้างค่ะ
เอ้าอันนี้เขาลืมเก็บตัวนี้รุ่น
มองอย่างที่ดูเหมือนแต่นะ
แม่งสิลง
เออมีปีอาทิตย์
บ่มีไฟสมบ่ ฮะเดี๋ยวรุ่นบ่ได้เตรียมไฟสมบ่ทั้งคุณ
ผู้ดีอย่างแก่
จากหม่องเก่ามันอันนั้นเนาะจ้ามัน มืด
นี่ค่ะย่าง เดี๋ยวอันปิดอะไรแบบซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวปิดอะไรแบบซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวอัน มาเพื่ออันหมู
บุ้ยก็เว้าคือแท้เนาะ
ไผ
เดือนนี้สิเอา180,000ซั่นลุงเคนว่าคืออีกไกลแท้เนาะอีกแสน อีก180,000อีก170,000 50โอ้ เด็กๆเตรียมลำโพงมาสิซ้อมร้องเพลงบ่เคนนี่ บ่ได้ยิน
เอาน้ำโคกดิ
หืม จ้า
เอาน้ำโคกเหมือนกันเอาไป
เออ ไปเตรียมมาที่ล่ะ เอากุ้งหวานดีดี
เอากุ้งมันแตกแล้วมันสด
กุ้งสด
พยาบาลไม่ได้กับพยาบาลบ่สอบน้ำสอบในเดียวนี่ เจ้า ก็ไฟเนี่ย ตายแล้วบอกกอ
จากพยาบาลมายังบาทไหม
เอฟใส่อันทานน่ะ เอาซาสนิทอ่ะแล้วหาแนวเคลียร์เลย
หาใหม่ไม่เคลียร์
โอ้ยให้มันแห้งกว่านี้
เออ ทานม่อนแล้ว
เอาแห้ง
ถอยเด้อลูกถอยเด้อถอยเด้อ
เอาแบบ
เอาแบบจวดๆแม่บ่เห็นให้
โอ้
โอเคป่ะ
โอ้ยถุงยางนี่กระเป๋าได้ได้น่ะถือไปกระเป๋ารถ มีกระเป๋าได้ได้เนาะ
ใจเย็นได้ป่ะแน่งั้นสิพ่อนี่
เอาบ่กินบ่กินน้ำกันบ่ บ่มากินบ่
จิว่าอยู่สอนแกงหูว่านเลย
แกล้งอีกบ่ สิซ้อมร้องเพลงบ่นี่เอาอุปกรณ์มานี่
เออเขาได้สอนหน่อย
มันซ้อมดอกสิไลสู้ฟัง
สิไหลสู่ฟังกันบ่
ไปแล้วเด้อหนู
ขี้ได้นี่
อ่ะ
ฮะ
นักร้องลอยขี้ได้
นักร้องลอยขี้ให้นักดนตรีคูบเอาแม่นบ่
เพิ่นว่าร้องถือว่าเป็นหยังเดี๋ยวนำตีคู่เอา
เออเดี๋ยวนักดนตรีสิหาเอาดอกเดีย
นี่อันนี่เขาอูซื้อมันบ่เนี่ย
เปิดเพลงอะไรเดี๋ยวลองนะ
ฮะ เอออาแห้งหลองมวน
บุ้ยอาเพิ่นก็ได้ แข่งกันกับแพ้วพราวบ่มื้อนี้ อาแห่งร้องม่วนว่าซั่น
เดี๋ยวหลอกก็ได้สั่งก็เลยว่าอาแห้งหลองมวนสนุก
เออ โตร้องอยู่บ่ซั่นได้เครียดว่า
เจ้อ้วนกับสีดอกคือกัน
โอ้จันแม่นสิร้องเป็น ป้าอูเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเต้นเด้เพิ่นว่าจะเอารถอันรถเครื่องเสียง เครื่องเสียงพนมมาว่าซั่น
มานี่
เออ
มานี่
เออ
สู้กับบ่หนู
เตรียมเต้น เตรียมเป็นโคโยตี้ว่าซั่นอันป้าอูว่า
สอดแกงอีนี่แล้ว
มันอาโหดบ่
แม่อย่าเพิ่งปานให้มันบางให้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งมันบ่
ต้องยังไง
แสงสี
เอ้า โอ้ยไฟแสงสี
ไฟแสงสีกับบักไอ้เชอรี่ค่ะ
เอามาเปิดไฟเนี่ย
อ๋อ
อันมืดครับ
ตาพิษตาพิษตาอันรถเครื่องเสียงมาบ่ได้เนาะ
เราบ่ได้ล่าง เราเลยบอมา
น้องเครียดแฮงว่าอันสิได้สอดแจ้งอีกแล้วมื้อนี้ว่าซั่นอันถ้าได้เต้นเพิ่นว่าเด้
เอ อ ไฟอะไรไฟอันเขาอันยังก่อน
ไฟเทคบ่อันเป็นม่นๆหมุนๆบ่
อันที่ว่ามัน
หมุนๆนั่น
เที่ยวอย่างเนี้ย บ่ได้ไปอยู่บ้านอาพุ่นเลยบ่ได้ซื้อมาเลย
เป็นจังไดล่ะเฮา คืออย่างไรแต่มื้อนี้
อ๋อ
บ่ได้กินจักโตเด้อติ
บ่ได้กินจักตัวอยู่เด้อล่ะ
ข้าตะเว้า ข้าเว้าอยู่
เอาแสงสีน่ะ
เปิดแนวใดล่ะ
มี กระสายเสียบนี่ เอาไปผ่านไปต้นกล้วยพุ่นบ่
พ่อบ้าไปใส่เฮือนหนึ่งเหรอ
บ่เห็นนำเลยจ้า
โอ้ผมไม่รู้เสีย มันโทรศัพท์อันเนี่ย
เอาวัน นี่เสียบปลั๊กมา
ไปไป
ไฟบอลลูนนี่ใส่
นี่เราเอาปลั๊กมาให้อยู่นี่ของหันนั่นนั่นนั่น
อ่ะเราเอาเห็นโคกไปนี่
เออเอาน้ำโคกไว้นี่โอ๊ยลูก
เสียงร้อนมันเกิดประอู้นะคะที่เดินที่เดือด
เออวันเกิดป้าอูก็ไม่กินอยู่นี่พอดีเนาะบรรยากาศดีคัก ทางคุณเป็นปลายไส้จ้ะนั่งอยู่ในมุมหมดมืด
โอ้ยยืนก่อนได้เปล่า
เออเอออันลูกจานให้ป้ารุ่นละบัน
ร่วงคือกล้าขึ้นเสียง
ไปหน้ากับไปผู้เดียวที่
คือกล้าขึ้นเสียง สวัสดีครับ ดีครับ
ค่ะ
อุ่นหยังไปกินปีกไก่
นี่เด้
จ้าเดี๋ยวคันสั้นเฮาจะเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเจ้อ้วนด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ